จากการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาพบว่าการมีอาชีพหรือมีงานทำเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูสามารถหยุดใช้ยาเสพติดได้
แอบบอกแทนค่ะ และปราบปรามยาเสพติดภาค 1จำนวน 20 ทุนนะคะ ซึ่งจะเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 333,965 บาทค่ะ
ร้านอาหารตรงที่เขาขายอยู่เป็นประจำร้านอาหารแกงป่าซึ่งมีชื่อเสียง
แกงป่าจะข้างไปรษณีย์ เราเพิ่มทุนให้แล้ว
ดูแลแล้วก็ไม่มีหนี้สินค่ะ
ก็ดี
แต่ว่าบ้านเช่าหลังเล็กๆ800 บาท
เดี๋ยว มีลูกเยอะ ถ้าคิดว่านี่ 400ได้ทั้งวัน400 ขายอยู่ก่อน ขายกรุงเทพนี่เหรอ ขายที่ไหนร้านอยู่ตั้งตรงไหน
อ๋ออยู่ในซอย